สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง silver bullet นะครับผมในคลิปนี้ก็กลับมาอยู่ในเกมกัปตันซึบาสะ Rise of New Champion นะครับตัดสินใจแล้วครับว่าจะทำให้จบนะครับ ดูเหมือนว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราต้องมาใช้ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ แข่งขันกับทีมชาติเซเนกัลนะครับก็คือ น่าจะเก่งพอสมควรเลยนะครับสำหรับทีมชาติเซเนกัลนะครับถ้าในชีวิตจริงก็น่าจะเป็น มาเน่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาเน่นะครับผมแต่ในเกมนี้น่าจะมีคนที่เก่งพอสมควรพอๆกับมาเน่แน่นอนไปลุย มาครับนกวีเปาเริ่มเกมในครึ่งแรกนะครับผมหวังว่าจะทำสกอร์ชนะได้นะครับหวังว่านะรู้สึกว่ามันจะโหดๆก็ไม่รู้นะครับเซเนกัลนะครับผม มา ไปเลยเฮียวกะสวย ไปเลย Tiger Shot ดอกนี้เป็นยังไงโอ้โหผู้รักษาประตูเซเนกัลรับเอาไว้ได้ พยายามแล้วครับเกมนี้ครับไม่ว่าจะเกมอะไรก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะชอบนะครับแล้วก็ขอความกรุณาเปิดใจเข้ามารับชมเกมนี้กันนะครับนะ มาบอลอยู่ที่โซดะหลบ โซดะหลบ หลบไม่ไหวนะครับไม่เป็นไรเสียบโอ้โห ไม่เป็นไรครับเสียบมาดิทาจิมานะ tackle ไปสวยบอลอยู่ที่กัปตันซึบาสะหลบซิกแซกดอกนี้สวยซิกแซกอย่ามาเจ้าใจอีกหนึ่งจังหวะสวยงาม ไปดอกหนึ่งมายิงเลยเอายิงพลาดไม่เป็นไรบอมอยู่ที่ริเวอร์ส่งมาให้ทาจิมานะส่งให้เฮียวกะ เฮียวกะโอ้โหหลบไม่ทันนะครับเซเนกัลเข้ามาเสียบโคตรแรง ไม่เป็นไรครับ ใครดีมิซากิหรือใครดี มัตสึยามะอยู่ไหนทาจิมานะก็ได้โอ้โหเฮียแม่งโอเคครับทาจิมานะสวย ไปต่อครับทาจิมานะทาจิมานะส่งเฮียวกะโอ้โหส่งบอลพลาดครับทาจิมานะพลาดไปบอลก็มาอยู่ที่เฮียวกะอีกครั้งหนึ่ง มาบอลอยู่ที่ซึบาสะโอ้โหโดน ถ้าเสียบครับไอซิกฮอลเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นกัปตันเซเนกัลนะครับ น่าจะเก่งมากเลยแหละมาโอเคครับมาเซียมะเสียบได้ดีบอลอยู่ที่มิซากิ ส่งไปซิลเวอร์ได้บอลนะครับตอนนี้ ซิลเวอร์ได้บอลหลบหลบก่อนหลบธรรมดาไปก่อน มาบอลอยู่ที่ซึบาสะอีกครั้งหนึ่งซึบาสะหลบอย่ามาจอแจ๊ เราจะใช้ skill อย่ามาจอแจ๊เรียบร้อยต้องโดนแล้วปะดอกนี้ต้องโดนแล้วปะไปได้ช็อต ไปได้ช็อตแบบเผาขนโอ้โห ผู้รักษาประตูเซเนกัลรับลูกยิงของซึบาสะของเราไว้ได้นะไม่เป็นไรบอลอยู่ที่ทาจิมานะในจังหวะนี้โอ้โหหลบสวยนึกว่าจะหลบไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้มาเปิดบอลมา มิซากิโดดวอลเล่ โอ้โห ผู้รักษาประตูเซเนกัลเซฟเอาไว้ได้นะครับ อ๋ออาเมดเหรอชื่ออะไรวะอาเมด บอลมาอยู่ที่ไอหมอนี่นะครับของเซเนกัลน่าจะเป็นกองหน้าโอเคมัตสึยามะตัดบอลไม่ได้สวยงามมัตสึยามะ มัตสึยามะหลบอีกหนึ่งจังหวะนี่เป็นเหยี่ยวนะครับ อีกทีหนึ่งมัตสึยามะสวย มัตสึยามะสวย วิ่งเข้าไปยิงเองเลยไป Eagle Shot วิ่งเข้าไปยิงเองโอ้โห เป็นกองหลังของเรานะครับมาซีมานะ วิ่งมายิงได้ก็สุดยอดแล้วมาบอลอยู่ที่เฮลกาโดนเสียบโอ้โหอะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอยู่ครับท่านผู้ชม โดนเซเนกัลโต้กลับฝันไม่เหอะสวย บอลมาอยู่ที่มิซากิมิซากิหลบจังหวะแรกสวยจังหวะที่2สวยงามอีกดอกหนึ่งเยี่ยมมากมิซากิมิซากิทำไมมองยักยักจะยิงคู่กับซึบาสะซึบาสะอยู่ไหนโอ้โห โดนเสียบไปครับโดนแย่งบอลไปจังหวะเมื่อกี้น่าเสียดายจริงๆนะไม่เป็นไรครับ โดนโต้กลับอีกแล้วนะครับ ทางเจแปนจะทำยังไงเสียบดิโอ้โหไม่เป็นไรครับมีจิโตจิโตจิโตโอ้โหสวยครับเทคโคโคตรแรงไม่ฟาวด้วยสวยจริง มาบอลมาอยู่ที่ซิลเวอร์อีกครั้งหนึ่งซิลเวอร์หลบจังหวะแรกอ่ะวืดเอาโอเคครับยังสวยอยู่ ซิลเวอร์หลบอีกหนึ่งจังหวะอย่ามาเจ้าแจ๊สวยงาม จังหวะนี้ซิลเวอร์วิ่งไปวิ่งไปซิลเวอร์ มา Tiger Shot ฉบับก๊อปปี้ เข้าไหมโอ้โห ไม่เข้านะครับเกือบเข้าครับลูกบอลหลุดจากมือผู้รักษาประตูเซเนกัลไปนะดอกเมื่อกี้น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ยิงไม่เข้านะครับ ซิลเวอร์สวยงาม tackle มาได้ดี ในจังหวะนี้ซิลเวอร์มองส่งไปดิ เหี่ยวกาต่อด้วย Tiger Shot เข้าไหมโอ้โห ก็ยังรับเอาไว้ได้นะครับสำหรับผู้รักษาประตูเซเนกัล ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แรงก็หมดยากมากๆนะครับไม่เป็นไร เราโดนสวนอีกแล้วครับเฮ้ยมันเปิด B zone ครับ B zone ถ้าถามผมก็บอกได้คำเดียวว่า B zone ก็คล้ายๆกับของอินาซึมะครับเป็นการเปิดโหมดโหดนั่นเองนะครับมาโอเคซึบาสะหลบไปจังหวะนี้สวยอีกหนึ่งจังหวะสวยงามโอ้โหไม่ไหว เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยโอเคนุบิดเป่าหมดเวลาครึ่งแรก โอ้โหยัง 0-0 อยู่มาต่อที่ครึ่งหลัง มา นุบิดเป่าเรื่องเกมในครึ่งหลังนะครับ ดูสิว่าเราจะสามารถทำสกอร์จากเซเนกัลได้ไหมโอเคทาจิมะสวยงามทาจิมะส่งมาซิลเวอร์ซิลเวอร์หลบจังหวะแรกสวยงามหลบได้ดีซิลเวอร์หลบอีกหนึ่งจังหวะดีมากซิลเวอร์หลบอีกอย่ามาเจ้าแจ๊สวยงามซิลเวอร์ ซิลเวอร์วิ่งไปริมเส้นนะครับในจังหวะนี้ซิลเวอร์เปิดไปเป็น control pass ใครจะได้บอลไปโอ้โหวืดไปครับเซอร์สะ วืดไปครับ ผิดจังหวะเล็กน้อยนะครับพลาดเลยไม่เป็นไรครับ เอาอีกเอาใหม่ได้ ส่งกลับก่อน ส่งให้จิโตจิโตโดนเสียบโอ้โหอะไรวะ ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาบอลมานี่โอ้โหวิ่งตามไม่ทันนี่ขนาดกูเปิดวิ่งเร็วแล้วนะแม่งวิ่งธรรมดานะนี่ โอเคมาซิมะสวยเสียบได้ดี ไปต่อครับ โอ้โห โดน tackle มาเอ้ยเหมือนกูจะโดนยิงอ้ายชิบหายโดนจนได้ครับลูกยิงอะไรวะ เป็นเหมือนอีแรงนะครับเหยี่ยวอีแรงนะ ไม่เป็นไรครับวาคาบาชิของเรารับเอาไว้ได้ เอาเฮ้ยเดี๋ยวโอเคเกือบโดนกัปตันเซเนกัลยิงอ้าวเดี๋ยวจีบานะวิ่งไปไหนโอเคยังสวยอยู่ จีบานะในจังหวะนี้นะครับหลุดแล้วหลุดนะครับมาอยู่แดนกลางแล้วตอนนี้ส่งบอลส่งไม่ทัน น่าจะได้ยิงส่งบอลพลาดวืดไปนะครับเอาอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โห super power shot นะครับดอกนี้ ติดจีโตไปดิจีโตโอ้โหแข็งแกร่งจริงครับกองหลังคนนี้จีโต สวย เอาโอ้โหจีโตอุตส่าห์แบบกันลูกยิงเอาไว้ให้นะ ไม่เป็นไรอยากยิงเหรอมาดิยิงมาดิมาอีกแล้วครับลูกยิงอะไรเนี่ย โอเคบาคาบายชินะครับ จะพูดบาคาชิมาสื่ออีกแล้วเป็นบาคาบายชินะครับเซฟได้เอายิงโอเค มา บาคาบายชิเปิดมา อาจิมานะส่งขึ้นมาให้ซึบาสะซึบาสะซิกแซกหลบจังหวะแรกสวย มาบอมอยู่ที่เฮียวกะโคจิโร่ของเราเฮียวกะดุดันไม่เกรงใจใคร เฮียวกะหลบดุดันไม่เกรงใจใครอีกหนึ่งดอกเป็นไงถ้าหลบเป็นไง ดุดันไม่เกรงใจใครเรียบร้อยมึงต้องเจอนีโอแล้ว มาเดนีโอสวยโอ้โหกว่าจะมา มากินมานีโอไทเกอร์ช็อต แตกแตก เอ้ยสวยโก
これを決めなきゃストライカーじゃ
โอ้โห ในที่สุดก็ยิงประตูที่1ได้นะครับโอ้โหกว่าจะทำได้ทำไมแมตช์นี้มันตึงจังวะเก่งจริงๆนะครับสำหรับทีมเซเนกัลนะครับ ผมก็พยายามเล่นเต็มที่แล้วนะครับเพิ่งทำสกอร์ได้แค่ลูกเดียวเอง โอเคทาจิมานะตัดบอลโอ้โหแล้วส่งบอลพลาดเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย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  ไม่เอานะกัปตันเซเนกัลใช่ไหมเมื่อกี้เฮ้ยกัปตันเซเนกัลเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮียท่าโคตรเท่ อะไร โอ้โหเฮียถ้ามึงจะเลี้ยวซิกแซกขนาดนี้นะชิบหายมาไม่เป็นไรเราเปิดท่าไม่ตายครับโอเค โอ้โห ช็อก อึ้งแดกไปแวบหนึ่งเลยครับลูกห่าเลยถ้ามันจะซิกแซกขนาดนั้นนะชิบหายเหมือนงูเลื้อยนะครับเมื่อกี้ถ้าเราไม่ใช้ท่าไม้ตายของวาคาบายาชินี่คงรับไว้ไม่ได้นะครับมาแล้วครับ โอเควาคาบายาชิสวย โอ้โหอะไรวะลูกยิงส้นตีนอะไรวะเมื่อกี้ โอ้แม่งเท่จริงครับแม่งซิกแซกมากก็เป็นเรื่องจริงนี่คือมึงสุดยอดมากนะ เอาอีกแล้วเอาโดนอีกแล้ว กองหลังวืดไปครับเปรียบไม่ได้โอ้โหลูกยิงไซโค้งโอเควาคาบายาชิยังเซฟไม่ได้นะครับเอาโอเคยังรับไม่ได้อยู่โอ้โหหนึบจริงๆนะครับวาคาบายาชิ มาบอมอยู่ที่ดูซาส่งขึ้นมาให้ซิลเวอร์ซิลเวอร์หลบจังหวะนี้ไม่ได้หลบนะส่ง มาเฮียวกะดุดันโอ้โห จะให้เฮียวกะดุดันนะ ทาจิมานะโอ้โหวืดไปดอกนี้เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วโอเคจีโต้ tackle ได้สวย มาเฮียวกะเฮียวกะส่งมาซิลเวอร์ในดอกนี้ซิลเวอร์วิ่งไปซิลเวอร์วิ่งไปสักลูกไหมลูกเอาหน่อยนะโอ้โหโดน tackle ไป สักลูกไหมซิลเวอร์นะโอ้โหหน่อยแน่เอาโดนอีกแล้วโอเคครับมิซากิสวยงาม มิซากิวิ่งไปวิ่งไปมิซากิ มิซากิหลบโอเคมิซากิซิกแซกสวย มิซากิใจเย็นๆมิซากิโอเคจังหวะนี้อย่ามาเจ้าแจ๊ะ เยี่ยม อย่ามาจ้อแจ๊อย่ามาจ้อแจ๊สวยสวย มิซากิยังวิ่งได้อยู่ครับอย่ามาจ้อแจ๊กับกูได้ไหมโจเป็นไงมิซากิในจังหวะนี้หลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวยิงดิยิงดิวะ เดี๋ยวไอ้จริงๆจะใช้เป็น twin shot นะครับแต่ซึบาสะอยู่ไหนไม่รู้เลยได้ท่านี้โอ้โห ประเด็นคือเซฟไปได้ด้วยไง โอ้โหหนึบจริงนะครับผู้รักษาประตูของเซเนกัลไม่ธรรมดาครับตอนนี้จะหมดเวลาแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บอีก3นาทีนะครับ เฮ้ยบอลมาอยู่ที่กัปตันเหรอเมื่อกี้กัปตันของเซเนกัลน่ากลัวจริงถ้าแม่งยิงนี่คือเราเสียประตูแน่นอนนะครับดีนะที่ก่อนหน้านี้ผมมีท่าไม้ตายไว้ใช้กับวากาชิมัสึ การใช้ท่าไม้ตายของผู้รักษาประตูก็คือเราต้องเก็บ B zone เอาไว้นะครับ ในระหว่างการเล่นคือเราห้ามเปิด B zone นะเอาไว้ใช้กับผู้รักษาประตูดีกว่าเนาะมาในการยิง power shot คีโต้ของเรา โอ้โห ยอดกองหลังโอเค หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับญี่ปุ่นของเราสามารถชนะเซเนกัลมาได้นะครับ1-0 หืดขึ้นคอพอสมควรเลยนะครับหวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับจะพยายามทำให้จบตัดสินใจแล้วว่าจะเล่นให้จบนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ